แพร่ภาพสื่อทางออนไลน์เกี่ยวกับเรื่องของร้อยตำรวจโทพัฒนาศิลป์สุข รองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรเมือง
ลงมาเลยลงมาเลย
น่านนะครับที่ถึงแก่ความตายเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
มากะกำลังมาถึงมาวันนี้วันนี้
และมีการลงข่าวสื่อ
เดี๋ยวมาเลย
โซเชียลอะไรต่างๆนะครับทางออนไลน์ต่างๆว่า ร้อยตำรวจโทพัฒนาหรือหมวดหมีเนี่ยนะครับ
เออถูกถูกต้องถูกต้องกะเก็บขยะ
ตายเนื่องจากการไปฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้า
บอกนี่แต่
นะครับซึ่งก็ไปเผยแพร่ข่าวสารทำให้เป็นสร้างความตระหนกตกใจให้กับพี่น้องประชาชนที่กำลังรอการฉีดวัคซีนหรือ ที่จะลังเลอยู่ว่าจะฉีดไม่ฉีดหรืออะไรต่างๆนะครับซึ่งวันนี้ผมก็เชิญท่านนายแพทย์พงเทพพงศ์วัชระไพบูลย์รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลน่านมายืนยัน ให้ข้อเท็จจริงเรื่องการชันสูตรพลิกศพแล้วก็มีคุณณัฐยาพรสินสุขภรรยาของหมวดหมีนะครับร้อยตำรวจโทพัฒนาเนี่ยก็มาพูดคุยแถลงข้อเท็จจริงกับพี่น้องประชาชนว่า หมวดหมีได้มีการฉีดวัคซีนหรือไม่แล้วก็ก่อนที่จะเสียชีวิตมีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า หรือไม่นะครับอันนี้ก็จะเป็นการแสดงข้อเท็จจริงให้ฟังนะครับหมวดหมีนะครับปฏิบัติหน้าที่อยู่หน่วยบริการประชาชนบ้านไร่ไพวันนะครับแล้วก็ระหว่างปฏิบัติหน้าที่นั้นมีรู้สึกรู้สึกว่าแน่นหน้าอกจึงได้ขับรถยนต์ไปที่โรงพยาบาลส่งเสริมตำบลบ่อนะครับหลังจากนั้นก็มีการส่งต่อไปที่โรงพยาบาลน่านและถึงแก่แก่เสียชีวิตต่อมานะครับนะครับซึ่งวันนี้ผมก็ได้พากันมาแถลงข้อเท็จจริงให้ฟังว่าสาเหตุการตายนั้นเกิดจากอะไรก็จะให้ทางภรรยาของผู้หมวดหมีผู้หมวดหมีนี่มีอาการเป็นอย่างไรและก่อนเกิดเหตุได้มีการไปฉีดวัคซีนอะไรหรือไม่อย่างไรนะครับ
สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้านางรัตยาพร ศรีสุข ภรรยาร้อยตำรวจโทพัฒนา ศรีสุข สมรสกับ ร้อยตำรวจโทพัฒนา ศรีสุข เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก ร้อยตำรวจโทพัฒนา ศรีสุข มีสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรง มาตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนื่องจากมีโรคประจำตัวดังนี้ หนึ่ง โรคลมชัก สอง โรคกล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรง สาม โรคความดันโลหิตสูง สี่ โรคไขมันในเลือดสูง ซึ่งรับประทานยาและรักษา
ครับ
ตามคำแนะนำของแพทย์มาตลอด
เอาเลยครับเอาเลยครับ
ข้าพเจ้า ขอยืนยันว่าร้อยตำรวจโทพัฒนา
เขาห้าม
ศรีสุข
ผูก
ไม่ได้ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ค่ะ
ก็เป็นการยืนยันนะครับว่าท่านร้อยโทพัฒนาเนี่ยก่อนที่จะเสียชีวิตเนี่ย ไม่มีการฉีดวัคซีนเรียนถามคุณ รัญจพรอีกครั้งครับว่าก่อนเกิดเหตุท่านได้ติดเชื้อโควิดมามาก่อนไหมครับ
ไม่มีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า มาก่อนค่ะ
ก็เป็นคำยืนยันจากคนในครอบครัวของร้อยโทพัฒนาว่า สาเหตุการตายนั้นนะครับไม่ได้เกิดจากการฉีดวัคซีนก็จะมาเรียนถามคุณหมอที่ว่าที่เป็นผู้ชันสูตรเป็นสาเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากอะไรแล้วมีบัญชีรายชื่อของ ร้อยตำรวจโทพัฒนาเนี่ยเป็นผู้ที่รับการฉีดวัคซีนจากโรงพยาบาลหรือไม่
ขออนุญาตนำเรียนข้อมูลนะครับว่าในส่วนของข้อมูลที่เราไปเช็คนั้นนะครับว่าร้อยตำรวจโทพัฒนาศิลป์สุขเนี่ยไม่ได้มีบัญชีรายชื่ออยู่ในกลุ่มที่รับวัคซีนของที่โรงพยาบาลน่านและโรงพยาบาลชุมชนทั่วจังหวัดน่าน นะครับนี่กรณีที่หนึ่ง กรณีที่สองเราได้เช็คแล้วครับว่าแพทย์ผู้รักษาได้ทำการตรวจนะครับของร้อยตำรวจโทพัฒนานะครับก็พบว่า สงสัยว่าเป็นเรื่องโรคหลอดเลือดหัวใจตีบนะครับเนื่องจากว่ามีอาการเฉียบพลันมีอาการแน่นหน้าอกและระหว่างทางที่มาถึงโรงพยาบาลเนี่ยได้หมดสติไป มาถึงโรงพยาบาลก็ได้มีการปั๊มหัวใจแต่ว่าก็ช่วยไม่ทันนะครับต่างเนี่ยการวินิจฉัยโรคนะครับก็ถือว่า ต้องเป็นเรื่องของหลอดเลือดหัวใจตีบคือขอให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่า หลายท่านเนี่ยอาจจะนำไปเชื่อมโยงนะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้จะมีการฉีดวัคซีนค่อนข้างมากโดยเฉพาะในกลุ่มตำรวจครับขอให้ทุกท่านที่ได้รับการนัดเรียบร้อยแล้วนะครับว่ามีความมั่นใจครับเนื่องจากวัคซีนแอสตราเซเนกาได้มาที่จังหวัดน่านถึงแล้วนะครับและเดี๋ยวจะมีนัด ในกลุ่มใหญ่ในกลุ่มของประชาชนที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปที่เจ็ดมิถุนายนนะครับเป็นวันที่ดีเดย์ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานและก็รวมถึงท่านก็จะให้เกียรติมามีการฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลน่านด้วย ดังนั้นก็ ขอสร้างความมั่นใจนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นขอให้ประชาชนทุกท่านนะครับต้องรับฟังเรื่องของการชันสูตรพลิกศพหรือว่าการตรวจยืนยันนะครับในการสันนิษฐานโรคก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปเชื่อในส่วนนี้เพราะว่าก็ต้องยอมรับนะครับว่า ในจังหวัดน่านเองเนี่ยในทุกๆเดือนนะครับจะมีคนป่วยประมาณ ห้าถึงสิบ คนที่เป็นหลอดเลือดหัวใจตีบและอาจจะเสียชีวิตนะครับที่บ้านหรืออาจจะรวมถึงระหว่างทางนะครับซึ่งในกรณีนั้นอาจจะเกิดขึ้นตามธรรมชาติที่จะมีอยู่แล้วจากโรคประจำตัวที่เขาเป็นอยู่ ซึ่งโรคประจำตัวนั้นอาจจะมีการจำเป็นจะต้องมาฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ทางกระทรวงสาธารณสุขเองจะมีคณะกรรมการที่จะดูเรื่องของ ความเสี่ยงเรื่องของอาการข้างเคียงก็ขออนุญาตให้ข้อมูลเบื้องต้นเท่านี้ก่อนครับ
ครับขอบคุณคุณหมอครับ